ครับสวัสดีครับ มื้อนี้อีกมื้อนึงนะครับ ก่อน ออกพรรษา <laughs> มื้อนี้มากับคือเก่าแล้วครับมากับพานแดงปลากระป๋อง <laughs> น้ำกะ เพิ่นก็สูบน้ำนะครับนี่ มื้อนี้เงียปูนะครับ ตอนนี้เที่ยง เงียปู เงียปูคือเก่านะครับ บ่มีเงียช่วงนี้ครับฝนบ่ตกครับหาเขียดบ่ได้ จากหลังครับเนี่ย
ร้อยเหมือนเดิม
ลอยเหมือนเดิมนั่นนะพานแดงปลากระป๋องลอยหลัง ส่วนผมก็ สี่สิบห้าหลังนะครับ เบ็ดสี่สิบห้าหลังกับไอ้นี่อีกสิบหลังเป็นห้าสิบห้าหลัง เบ็ดสั้นสิบหลังเบ็ดยาวสี่สิบห้าหลัง กับเงียปู หมายเดิมนะครับเนี่ย หมายยามเก่า นี่ครับอีปู โตงามอยู่ครับ ก็ตายหลายให้แดงปูมึงอะ
บรรยากาศนั่ง
ปูน้อยครับอยู่ กินดีบ่บูนี่ เงียปูน้อยครับ มาตามรุ่นกันนะครับนี่จะโมงแล้ว เที่ยง ห้าโมงครึ่ง <laughs> ใส่แต่ห้าโมงครึ่งมื้อนี้เนาะโอ้ อาศัยได้มารีแลกซ์นะครับ กับพานแดงนะครับ ชูมือหน่อยพานแดงปลากระป๋อง วันนี้ครับเจอกันนะครับผม เดี๋ยวสิไปใส่แล้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวที่ใส่แล้วก็ที่ ถ่ายเป็นบางส่วนให้เบิ่งนะครับ เกี่ยวกับการใส่เบ็ดนะครับวิธีการใส่เบ็ดนะครับ ครับ หมดไปแล้วพานใหญ่เพิ่น โอเคครับ ครับคือวิธีการใส่เบ็ด เงี้ยปูเลยครับเนี่ย ไม้ก็โอ้ ดีอยู่ครับ ดีตลอดนะครับไม้ไม้เด็ดอยู่ ครับเงียปู น้ำกิน แหวกใส่แล้วอังซีแล้วครับ แหวกใส่เอา น้ำก็ ลดลงแล้วล่ะ น้ำตื้นอยู่ พอได้ใส่นะครับ พอมีหมายใส่ เบ็ดก็ เบอร์สิบหกสิบเจ็ดนี่นะครับ ใส่เนี่ย มักขึ้นกอเข่า ค่อยใส่ไปนะครับ ครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสีแล้วนะครับ เบ็ดสี่ห้าสี่สิบห้าสิบลังนี่แหละครับ ขอบคุณครับ ครับพอดี ลืมข่าวว่ามีปลาเค็งตัวหนึ่งนะครับ <laughs> ลองใส่เบิ้ง ตัวทำสองนิ้วนี่นะครับตัวบักแง่ มันใส่เบิ้งมัน คือบ่เนี่ยลองเบิ้งจากหลังนะครับนี่ โอ้ ไม้ก็ดีอยู่ ลองใส่เบิ้งก็น่าสนุก เพียหมันนะครับหลังเดียวนะครับมีเบ็ด ปลาเค็งนะครับเงี้ยปลาเค็งหลังหนึ่งนะครับแต่มันตัวใหญ่ที่ละครับ พูดนะ โอเคครับ โอ้ครับใส่มาไกลหมดแล้วครับ ใส่มาเรื่อยๆนะครับ ไก่เบิดแน่แล้วล่ะแต่ที่ตายแดดที่ครับเนี่ย แดดก็อู้ แข็งคัก ผ่านแดดก็ที่ตายแดดแล้วครับคุณ โอ้ย เข่าห่ม เอาเปรียบกันโพด ผู้ที่ตายเดีย สวนกันมากันสวนกันมาเที่ยง จากมันสิมันกระดอกกระเดีย มันหยุดสัน โอ้ อยากตายออกครับ ปูก็มีตัวน้อย ไก่เหมือนแล้วอีปู ครับ สู้ๆ ครับก็ตะเวนตกดินแล้วนะครับ รอบแรก ในการสิมายาม เบ็ดนะครับยามเบ็ดเงีย เงียปูนะครับเงียปูใส่ไปแต่เที่ยงคุณครับแดดออกยางตายออกครับเกือบตายนะครับ กับพันแดงนะครับ รอบนี้ก็สิเอาใส่เดือนนะครับ ใส่เดือน มายามเบิ้งนะครับ ยามไปคันว่าบ่เป็นตอนนั้นก็สิใส่เงียใส่เดือนน้ำนะครับใส่เดือนไปเรื่อยนะครับ ไปใส่เบ็ดกบจากสี่หาลังห้าหมานนะครับ ไปรุ่นน้ำกันแล้วก็ ไปรุ่นน้ำกันแล้วก็ไป ใส่เบ็ดพร้อมไปน้ำนะครับผม ติดตามกันครับ ครับก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ เหยื่อโฟมเบ็ดโฟมนะครับ ลองใส่เบ็ดโฟมเบิ้งนะครับเฮ็ดมาใหม่ยี่สิบอัน เหยื่อใส่เดือนนะครับเนี่ย เบิ่งดูมันสิเป็นยังไงนะครับ หยอดลงนี่แล้วครับเนี่ย หยอดลงไปเลยเส้นเพิ่นว่านะครับ หยอดลงไปเลยนะครับ วางไว้อย่างนี้แล้วครับ หลังแรกนะครับสียามทั้งสียามทั้งสีใส่ไปพุ่นแล้วครับ ยามเบิงใส่เบิงนะครับนี่ก็เงี้ยหิวปูใส่ใกล้ๆกัน ครับ ทั้งสียามเงี้ยปูใส่ เบ็ดโฟมไปน้ำนะครับ ติดตามรับชมครับผม โอ้หลังนี้นะครับหมู หมูนี่พื้นน้ำเลยนะครับ นิ่งเลย ครับคันเบ็ดครับ โอ้ติด เบิ่งก่อนครับ ถือบ่ ครับ รอชุนรอรุ่นนะครับ เบิ่งครับ เบ็ดหักครับผม เบ็ดเบอร์สิบหกยังหักนะครับนี่ สุดยอดนี่ครับนี่ทันถึกนี่โอ้มาว่าทันครับผม ดูกันต่อไปครับ
ปีหน้าแล้วที่เฮ็ดนั่น
ยาเบ็ดรอบแรกนะครับเสร็จแล้ว <laughs> เหียแตกเหียแตนยางตายออก <laughs> ห่อนคักห่อนเนี่ยนะครับ เบิ่งดูครับพานแดง
สุดท้าย
ผมว่ากะสิว่าครัวล่ะ
พานแดงปลากระป๋อง
มื้อนี้ดีเลย
ซื้อ หน้ากากหมูมาย่าง
อนาคตต่อไปก็สิรีรีโนเวทเป็นร้านกาแฟ เยอะอยู่นี่ มันมานี่
ย่างแก้มเหล่าสันว่า
แต่ว่าตัวตรงนี้
กินข้าวน้ำ
ตัวตรงนี้เฮ็ดเป็นฟานออกมา
โอ้ย
เฮ็ดเป็นฟานออกมา
หมานบ่เนาะมื้อนี้เนาะครับ
งานไงซะเนาะแต่ว่า
ใส่เหียใส่เดือนไว้เบ็ดโฟมนะครับกำลังสิไปยาม
งาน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 เป็นปีอ่ะ
ย่างเนื้อให้เพิ่นก่อน
ค่อยๆเฮ็ดไปแบบกิน บ่ได้เฝ้าเนาะ
ครับกินข้าวแล้วสิได้ไป ยามไปต่อนะครับ เบ้อ หลังจากที่ย่างแล้วนะครับ ป่าบ่ทันได้จากตัว <laughs> ซื้อหน้ากากหมูมากิน เบ้ย กินข้าวก่อนสันว่าจังสิลงไปยามเบ็ดไหม โพดโผเด้อ ซื้อหน้ากากหมูมันสิมาหรืออีพอ หืมพานแดง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มากินน้ำกันนะครับ ซอยจุสันว่า กินน้ำจิ้มเพิ่น
มีผักด้วย
เดี๋ยวพักอะโอเค
อืม
เด้อก็บังตัวแดง นี่นะเห็นหุงอยู่ นี่แหละครับกินข้าวอิ่มแล้วยังสิลงไปยามไหมนะครับ มานบ่มาก็ได้รู้กันละผมเบิ่งแล้วก็ทรงบ่คือปานใดดอก มื้อนี้
แต่วันนี้ไม่กินปลากระป๋องนะ
เบ็ดร้อยลังก็บ่ถึงจากตัวเบ็ด สี่สิบห้าสิบลังก็บ่ถึงจากตัว เบ้ยแก้มเราแต่อีพอ เราก็มีนะครับนิดหน่อยนะครับเป็นกระใส อืมรสชาติดีครับแซ่บอยู่ โอเคครับกินข้าวอิ่มแล้วผมสิพยายามต่อครับผม ครับหลังจากที่กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ มายามเบ็ดนี่หลังที่สาม <laughs> ถือปลาคอหน่อย โอ้ย ตัวสัมปูมือนี่นะครับ โอ้ยกินเลือกสมัยครับเนี่ย นะครับ มันๆครับผมลุ้นกันต่อไปครับ นี่ครับหลังแรกของเบ็ดเงียโฟมนะครับ ถึกปลาข้อน้อยอีกละ <laughs> โอ้จะรุ่นเดียวกันนะครับตัวส้มโปมือโปรตีนนี่นะครับผม รุ่นอีกครับผม ดึงสู้หลังนะครับ เบ็ดเงียโฟม ดึงสู้หลัง หลังนี้หล่อนนะครับ บดถึกนะครับเบ็ดเงียโฟม เบ็ดเงียใส่เดียนนะครับเปลี่ยนใส่เดียนด้วย โอ้ยปลาคอน้อยครับ ตัวที่สามแล้วนะครับเนี่ย โอ้ยเนาะเดี๋ยวจะปลาคอน้อยใช่เนาะ โอเคครับ โอ้หลังนี้หมูครับ เปลี่ยนเป็นเงี้ยใส่เดียน เดี๋ยวเนาะตัวปลาก่อน โอ้ยปลารุ่นเดียวกันหมดครับ ปลาคอน้อย ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย โอ้ ยาม อีกคืนนึงแล้ว หมดกำลังใจแล้วมีปลาคอน้อยครับครับลุ้นเชียร์ต่อไปเด้อครับเด้อ ครับ รอบแรกนะครับตอนนั้นเมื่อคืน มานครับ ปลาคอน้อยหกตัว <laughs> โอ้ คุณนะครับบ้านนี้ครับ เหมือนเศร้า ยังมาเบิ่งกันไหมครับโอ้ยมัน ใส่เงียใส่เดือนไว้ถึงแต่ปลาคอน้อยตัวซ้ำโป้มือนะครับตัวบนใหญ่ จักสิว่าจังไหนเนาะ นี่ก็บ่ปันใดครับ ปลาคอน้อยหกตัว หกตัวนี้วัง ขีดสองขีดนี่นะครับย่างไร มื้อเช้าครับ จังสิมายามไหมนะครับ มัน หมดรุ่นแล้วนะครับ ครับผม ตามรุ่นตามชมตามเชียร์ กดไลค์กดติดตามนะครับตอนเช้าอีกเที่ยนึงนะครับผม คือสิบคือดอกมือนี่ ล้มกับลมพัด เหียแตกเหียแตน กลับบ้านแล้วครับบ้านนี้ บ่อยนอนข้างคืน มื้อเช้าจะมาลุ้นกันไหมนะครับผม เจอกันครับ ครับก็ขอสวัสดี ตอนเช้าๆนะครับ กับบรรยากาศ ยามมื้อเช้านะครับ เวลาประมาณตีห้าครึ่งนะครับก็เลยสิมา ยามเบ็ดกู้เบ็ด ยามมื้อเช้าครับเมื่อคืนนี้ บ่คือปานใดนะครับ ปลาขอหน่อยตัวซ้ำโปมือหกตัวครับ ก็เลยบ่ยามต่อนะครับก็สิมากู้แต่ยามมื้อเช้าเลยนะครับ ถึงเฮียใส่เดือนนะครับเป็นเฮียใส่เดือน จากเหยื่อปูนะครับ มาลุ้นมาตามเชียร์เบิ้งครับผม <coughs> รอบเสาร์นี้ ติดเงียบเบ็ดโฟมนะครับปลาข้อน้อย ตายนะครับ นี่ครับปลาข้อน้อยรุ่นนี้ครับผม สามตัว ปนนะครับ ปลาข้อน้อยรุ่นนี้ปลาข้อรุ่นนี้ ตัวคอลอเคเรียนะครับตัวบ่ใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ได้สองตัวแล้วครับผม นี่ครับมื้อนี้ ยังมื้อเช้านะครับ ผลงานของพานแดงปลากระป๋อง โอ้ตัวนี้ตัวละเครื่องโล กำหัดนะครับ โอ้บเทรถ ซาตัว อือ พูดครับ ปาดตัวตัวนี้ไหมครับ เดี๋ยวจะเอาขวด ขวดน้ำกินนะครับนี่ กับบุหุ่มเลยครับนี่ ว้า ซ้ำกันเอารถปาดโลกัวครับตัวนี้ โลเคิงตรงนี้นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวละเครื่องโลอีกสามตัว ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งนะครับปาดโถ พันเดียวกระป๋อง โชว์ตัวด้วย บ้า ผมบ่ได้จักตัวนะครับได้ปลาข้อน้อยสองตัว โอ้มันต่างกันเถอะวะเงียปูเพิ่นใส่เงียปูนะครับ ปาด สั่งมึงมีแต่สั่งบ่เนี่ย
มีแต่ท่านครับ
สุดยอดเลยครับ ผ่านใหญ่เพิ่น มีเพิ่นหมานครับ ส่วนตัวผมบ่หมานนะครับ ปลาข้อน้อยสองตัวตัวซัมโปมือนี่แหละ <laughs> พานแดง เก่งคักมันนะครับพานแดง โอ้สมเพิ่นมันอยู่ดอกครับ ผมตี ยามจำเด็กก็บ่อยอยากเที่ยนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับ คลิปหน้าก็ สิ ถ่ายเบิ่งใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ ยุติไว้แค่นี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอบคุณครับมื้อนี้พันแดงชนะครับผม